พี่ อากาศดีมาก ก็ถามว่าร้อนไหมก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคน ก็ยัง พอได้อยู่นะ ทุกคน ทางพึกมาก สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มและช่องเดินป่าหน้าปีนะคะทุกคน ก็มาเข้าป่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลย ก็ขออนุญาตเปิดคลิปมาเพื่อขอกำลังใจจากทุกๆคนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้อยู่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ ก็ใครสะดวก ไม่กดข้ามโฆษณาก็รบกวนไม่กดนะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกก็สามารถกดข้ามได้นะคะ ทุกคนไปเดี๋ยววันนี้อ๋อมจะพาทุกคนเนี่ยเข้าป่าติดชื้นนะคะ ก็เป็นป่าที่เคยมาแล้วแหละครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนป่าแห่งนี้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรอีก ก็ ไม่ใช่ป่าที่ไปเจอไอ้ไอ้ผู้นำนะทุกคนเป็นป่าแห่งใหม่เนาะ ตกใจหมดเลยเห็นกอไม้ก็ ที่เดินทางมาวันเนี้ย จะ มานั่งชิวๆนะทุกคน มานั่งชิวๆมาหา ที่พักพิงนะเผื่อเอาไว้เป็นที่พัก ทำไว้ให้คุณลุง สมหมายนะโอเคทุกคนเดี๋ยวออมขออนุญาตเดินทางต่อเพื่อที่จะได้กลับบ้านไวๆจะได้ไม่ต้อง เสียเวลานะทุกคนไป ต้นไม้ใหญ่มาเยอะมากนะทุกคนแน่นอนเลยว่าต้นไม้ใหญ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสถิตอยู่แน่นอนนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้วันไหนเราพกผลไม้มาเนาะออมอาจจะไม่ได้เอาผลไม้หรือเอาของถวายมา บ่อยๆหรือว่าทุกวันนะทุกคนแบกมาทุกวันมันก็ไม่ไหวนะมันก็จะหนักกระเป๋าออมจะเอามาเฉพาะวันที่ออมตั้งใจที่จะทำไปถวายนะทุกคนหรือว่าถ้าเป็นพวกขนมน้ำเนี่ยออมจะพกติดตัวไว้ตลอดอยู่แล้วเนาะก็เพื่อเราบังเอิญไปเจอคนป่าบังเอิญไป เสียงมันมีคน คุยกันเลยอะ หรือว่าเอามา เผื่อเราแบบบังเอิญไปเจอคนป่าเนาะคนที่เขาอาศัยอยู่ในป่าคุณตาคุณยายที่แบบคนแก่ๆเขาจะชอบอยู่ในป่ากันเนาะทุกคน ถ้าเราไปเจอกระต๊อบนู่นนี่นั่นอะไร ก็ว่าไป ถ้าเราไปเจอเราจะได้ช่วยเหลือเขาไว้ทัน ก็ช่วยเหลือในที่นี้หมายถึงว่าเอาของให้กินเนาะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา กลับมาเอาของกินนะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็จะได้เอาเขาไปให้อีกเนาะ เหมือนวันนี้มันเราก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะแบบ เอาของกินไปให้ใครนะก็เลยไม่ได้พกอะไรมาพกมาแค่เท่าที่จะกินนะทุกคน เอาติดตัวมาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะทุกคน หน่อไม้เยอะมากทุกคนโอ้โห แต่ออมเป็นคนที่แบบไม่ไม่เคยเอาหน่อไม้ในป่าไปกินนะเห็นแต่ตอนเด็กๆพ่อกับแม่มาหาหน่อไม้ เหมือนมีคนมาฟันเลยเนาะ แต่ว่ามันล้มเอง ถ้ามันล้มเองมันไม่น่าจะ แต่มันนานแล้วแหละมันเก่าแล้ว มันมีรอยคนลื่นแน่เลยอะ รอยรองเท้านะ เท่าที่สังเกตมีคนเดินแน่นอน เส้นทางนี้ มันเป็นทางไปเลยนะทุกคนไปป่าลึกเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่าจะเจอกับ เหตุการณ์อะไรบ้างเนาะ แต่ละวันที่มาเดินป่าเนี่ย ก็ฝากทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ด้วย ด้านล่างมันเป็นเหวนะทางนี้เป็นภูเขา ข้างล่างก็แบบมันเป็นภูเขาอะทุกคนมันค่อนข้างที่จะสูงตรงเนี้ย ลมก็ค่อนข้างที่จะแรง อืม เนี่ยว่าผมเจอกับหลาย หลายรอยแล้วนะ เดินป่าเราต้องคอยสังเกตเนาะว่ารอยมีคนเดินไปมาหรือเปล่ามีใครสัญจรที่นี่หรือเปล่าเผื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดนะทุกคนเผื่อ เป็นกลุ่มพวกนายพรานที่มันไม่ดีนะหรือพวกโจรป่าอะไรต่างๆเนี่ย เราจะได้ไหวตัวไว้ทันว่าเออทางเนี้ยมันมีคนเดินมาก่อนนะเราต้อง ระมัดระวังตัวเซฟตัวเองนะ สิ่งหนึ่งที่ออมติดตัวมาตลอดคือกำไลของ ท่านลุงเท้านะคะที่ให้ไว้ตั้งหลายเดือนแล้วล่ะ ตอนนี้ออมก็ยังใส่นะและออมอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงสักเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยเอาออกมาให้พี่ เอฟ ซี ดูสักเท่าไหร่เนี่ยออมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ควรเอามาโชว์เนาะ สิ่งดีก็มีไว้ติดตัวไว้ก็พอไม่ต้องเอาไปอวดใครหรือว่าเอาไปโชว์ใคร เอฟ ซี คนไหนอยากเห็นหรืออยากชมเนี่ยออมแนะนำให้ย้อนกลับย้อนไปดูคลิปเนาะย้อนคลิป กลับไปดูคลิปเก่าๆได้ออมลงไว้อยู่นะประมาณสองคลิปนะ สองสามคลิปนี่แหละ กำไรของท่านที่ให้ไว้ เคยทำคลิปแบบพี่แฝดมาขอดูครั้งหนึ่ง หน่อไม้ สองหน่อเลย ก็อยากจะบอกกับพี่พี เอฟ ซี ว่าออมก็ เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละที่เดินป่าโดยที่ ไม่มีอะไรเลย ไม่มี อ่าเขาเรียกว่าไม่มีความรู้ในเรื่องของการเดินป่า มีแค่ตัวเปล่าๆเนี่ยแหละเดินป่า แล้วก็มีอุปกรณ์ไว้ป้องกันตัว มีมีดเนาะ มีของกิน มีอาหาร เท่านั้นแหละ ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่นแหละที่เดินป่าแบบธรรมดา คนต้นเมื่อกี้น่าจะเป็นต้นที่คนมาตีผึ้งหรือเปล่านะ มีบันไดสูงเลยเนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ออมมีก็ คือ อ่า มีสิ่งไอ้นี่ในใจอะทุกคนระลึกในใจเนาะ มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก็เราเดินไปแล้วก็ภาวนาไปให้เราปลอดภัยนะทุกคนคิดใน ด้านดีเนาะ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็รู้สึกว่าปลอดภัยนะทุกคน ก็ได้เจอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายในผืนป่า ส่วนมากเลยที่จะเจอเจอแต่สิ่งดีๆนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนๆเลยนะ ส่วนน้อยเลยที่จะเจอสิ่งไม่ดี ก็สิ่งที่มันไม่ดีเราก็ รับมือกับมันนะ รับมือกับมันได้นะ ก็แต่ก็ไม่รู้ว่าจะฟุกไปถึงไหนนะ ก็อยากจะบอก พี เอฟ ซี ว่าเป็นกำลังใจให้ด้วย อวยพรให้ด้วยนะ ถ้ามันถึง เวลาที่แบบต้องต้องต้องออกกำลังหรือต่อสู้เนี่ยผมก็ต้องสู้สุดความสามารถเนาะ แล้วก็หนีเอาตัวรอดให้ได้มากที่สุด ก็ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือไม่ไม่ได้มีความเก่งกล้าสามารถอะไรเลย เพียงแค่ อ๋อมคิดว่าหลักการในการเดินป่าเนี่ยมันต้อง ใช้ หลัก จิตวิทยาด้วยเนาะ เราต้องมีไหวพริบนะทุกคน ต้อง ตั้งเขาเรียกว่าอะไรแบบ พร้อมรับมือเนาะ อืม เราต้องพร้อมรับมือ ก็เนี่ยระหว่างเดินป่าเนี่ยก็ต้องมองซ้ายมองขวาแล้วใครตามมาหรือเปล่าวะ อะไรแบบนี้เนาะ จะลงไปดูสักหน่อยนะว่าด้านล่างเป็นทางที่เขาไปไปกันเนี่ยมันไปไหนนะ ก็เดินไปหน่อย ถ้ามันสุดสิ้นสุดตรงไหนก็เดินกลับนะทุกคน นี่แหละ หลักความเดินป่านะ อาจจะไม่ได้มีเป้าหมายในทุกๆวันนะ วันนี้อาจจะไม่ได้ไปหาใครไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไร มันก็ อยากจะเปลี่ยนรสนิยมในการเดินป่าเนาะ ไม่จำเป็นต้องไปหาคนรู้จักเสมอไปนะ ไม่ว่าจะเป็น ดวงฤดี ลุงสมหมายที่จะเจอนะ หรือไปถ่ายแต่ลุงจวบกับน้องมอนเนาะ ก็ แบบ บางทีเราถ่ายอัปเดตชีวิตคนอื่นคนอื่นมากจนเกินไปเนาะ ทำให้คนที่เขารับชมเนี่ยเบื่อเอาเนาะ อย่างดวงฤดีเนี่ย เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ใหญ่เลยนะว่าเบื่อเหลือเกินนะ เขาคุมหน้าคุมตา คนไหนเบื่อก็ ไม่ต้องดูก็ได้เนาะ หรือว่าคนไหนไม่เบื่อก็ ดูนะ ก็เลือกดูได้เนี่ยออมถึงถึงบอก พี พี เอฟ ซี นะออมทำหลากหลายนะคลิปเลือกดูได้ วันนี้ก็ไม่ได้ไปหาดวงฤดีนะ ก็ชมได้นะสำหรับคนไหนที่ไม่ได้ชื่นชอบนาง แต่ออมก็ไม่ได้ถืออคติอะไรกับนางนะ ก็ เราก็เป็นเพื่อนกันได้ เฮ้ย ป่าที่นี่เงียบมากเลยนะแต่ได้ยินเสียงแค่แบบ นกเสียงป่าไผ่อย่างเงี้ย อาจจะพูดมากนิดนึงนะทุกคนไม่นิดนึงแหละพูดเยอะเลย หลายคนก็อาจจะไม่ชอบนะ ถึงว่าไง ก็ ทุกอย่างก็แจ้งลงไปหมดแล้วล่ะที่พูดอะทำคลิปนะมันต้องแจ้งนะ เราไม่พูดก็ ก็เกิดคำถามนั่นแหละอย่างที่บอก เป็นคำถามที่บางทีออมก็ไม่ได้เข้าไปตอบนะ ทำไมไปนั่นทำไมไปนี่ทำไมน้องไม่อย่างนั้นทำไมน้องออมไม่อย่างนี้เนาะ ออมรับฟังนะรับฟังคำติชมของทุกๆคนทุกคนตอบถามออมก็ตอบบางทีออมไม่ได้ตอบไงออมถืออธิบายให้มันชัดเจนทุกคนจะได้ไม่ต้องมาคอยตั้งคำถามกันเนาะ ตกใจหมดเลยทุกคนกิ้งกา ห้าขวบมึงเลย ขนลุกหามึง แลนเสียดหลดเสียดเหลดมาตัวซ้องแต่ ต้องขออภัยนะทุกคนเวลาตกใจนี่ชอบอุทานเป็นภาษาอีสานนะ ขนลุกหมดเลยมันวิ่งไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวจะลงไป ข้างล่างเดินไปเรื่อยๆทุกคน อยากจะต้องขออนุญาตปิดกล้องเอาไว้แล้วก็ เดินไปเรื่อยๆเนาะ ทุกคนเดี๋ยวออมจะหาที่นั่งก่อนอุ้ยลื่นลื่นลื่น ค่อนข้างที่จะลื่นนะเพราะมันชันนะทุกคน จะเข้าไปนั่งตรงนู้น ตรง ขอนไม้นะทุกคน นั่งพัก เอาแรงก่อน เดินมาไกลเนาะ โอเค ไม่รู้ว่ามันนั่งได้หรือเปล่ามันชื้นๆเนาะพี่ ไม่น่าจะกลิ้งนะ โอเค ร้อนมาก เดินไปเดินมาเนาะ ก็ เพลียเดี๋ยวออมจะขออนุญาตนั่งพักกินขนมตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อนะคะทุกคน พี่ อากาศดีมากก็ถามว่าร้อนไหมก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคน ก็ยัง พอได้อยู่นะ แบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางกินด้วยนะทุกคน ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ลมแรง ทุกคน ตอนนี้เจอ แป๊บนะ เจอใครไม่รู้ว่าเดินไปเดินมา แป๊บนึงนะทุกคน ออมจะยังไม่เข้าไปนะเดี๋ยวจะขอซูมก่อนนะ จะซูมให้ดูนะทุกคน เป็นผู้ชายนะ นั่งบึกมากตัวสูงมากเลยทุกคน เจอแมงมุมยักษ์ แมงมุมมีพิษร้ายแรงนะ จะตกใจอะไรก็ดีเฮ้ยไปไหนแล้ววะ ทุกคน ร่างบึกมาก เดินไปมานะ เชื่อ โอเค ทุกคนตอนนี้ออมจะไม่เข้าไปนะ เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายนะ ร่างเขาใหญ่มากเลยนะทุกคนดูดิ ร่างแบบใหญ่บึก เดี๋ยว ออมจะขอตัวเดินทางกลับก่อน ต้องค่อยๆย่องกลับนะทุกคน เดี๋ยวเขาได้ยิน เดี๋ยวเขาจะมองเห็นเรานะทุกคน ตรงนี้มันมีโลงด้วยนะ โอเค คนตอนนี้ออมเดินกลับมาได้ไกลพอสมควรแล้วแหละ เมื่อกี้ เดินไปเจอผู้ชายร่างบึกนะ แต่งตัวโบราณนิดนึงนะ เหมือนใส่เป็นโจงกระเบนสีน้ำตาลนะคะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดูคลิปอีกทีนึงนะ แล้วก็ใส่หมวก สีเขียวคล้ายๆแบบนี้เลย ใส่หมวกสีเขียวๆนะทุกคน มีลักษณะท่าทางคล้ายๆกับตรวจลาดตระเวนเดินรอบ เหมือนได้ยินเสียงตอนนี้ เดินไปมานะ ที่จริงเนี่ยออมก็อยากจะเข้าไปทักทายอยู่ อยากจะรู้จักนะว่าเขาเป็นใคร แต่ด้วยความที่เขามีลักษณะ เหมือนมีอาวุธด้วย แล้วก็ร่างเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นคนที่ไม่ดีเนาะทุกคน อาจจะทำร้ายร่างกายเราได้ เราก็ไม่รู้ความเป็นมาที่ไปที่มาของเขา เอาไว้แบบเรามากันเยอะๆ มากับเพื่อนหรือมากับคนอื่นอ่ะ เราค่อยเข้าไปทักทายดีกว่า มันจะเกิดภัยไม่ดีกับเราเนาะ ไม่รู้เป็นคนหรือเป็นผีนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นคนนี่แหละ อาจจะเป็นคนโบราณหรือว่า คนที่ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อาจจะเป็นคนในเมืองลับแลก็ได้เนาะ ก็เราก็หาสาเหตุไม่ได้ก็ พี่ พี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นแนวทางเลยนะ เผื่อเรา จะได้รู้จักเขาหรือว่า พี่ พี เอฟ ซี เนี่ยเคยเห็น ชายคนเนี้ยในคลิปของใครเนี่ยก็คอมเมนต์บอกออมได้ ออมเคยเจอเหตุการณ์นี้อยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าคนนั้นเหมือนเขาใส่หมวกใบใหญ่นะเป็นแต่ว่าเป็นคนแก่ตัดไม้อยู่ แต่อันเนี้ยไม่ใช่นะทุกคน อันเนี้ยเป็นร่างบึกมากร่างใหญ่แล้วก็สูงมากๆเลย สูงกว่าแบบ โอ้สูงอะเป็นผู้ชายร่างสูงออมถ่ายมุมสูงนะออมอยู่บนบนเนินเขาเนาะเขาอยู่ข้างล่างเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยเงยหน้ามองเห็นออมสักเท่าไหร่ออมก็แบบย่องให้เงียบย่องเบาที่สุดนะกลัวว่าเขาจะเห็นว่าเรามาแอบถ่ายหรือว่าแอบมองเขานะทุกคน ก็ ไม่รู้ว่า พี่ พี เอฟ ซี เนี่ยจะเอ่อ รู้จักหรือไม่รู้จักก็คอมเมนต์บอกออมมาได้นะไม่รู้ว่าสิ่งที่ออมทำเนี่ยถูกหรือเปล่านะเพราะว่าเราตั้งใจที่จะไม่เข้าไปอยู่แล้วเพราะว่า กลัวสิ่งไม่ดีนั่นเองนะทุกคนโอเคเดี๋ยวออมจะขอตัวเดินทางกลับก่อน คลิปนี้อาจจะไม่ได้เจอกับเหตุการณ์อะไรก็ ฝากพี่พี เอฟ ซี เนี่ยเป็นกำลังใจให้ออมด้วยทุกๆคลิปเลย เดี๋ยวออมจะขอตัวเดินทางกลับเมื่อกี้ลื่นนะ เดินย่องมาล้มเลยนะทุกคนนี่ เลอะไปแถบหนึ่งเลยนะไปเดี๋ยวจะขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ